เบิ่งหัว
เรียมรุ่นไหนวะเนี่ย
ตัวใหม่วะป้ายแดงเลย จ๊ะเอ๋ ไม่ได้มาหลายๆวันเลย เมื่อกี้ เปิดเฟซขึ้นมาพอดีหนึ่งกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ก็ ตัวเดิมไม่มีเพิ่มเติมอะไร งวดนี้ก็ตัวเดียวตัวเดิมไม่มีเพิ่มเติมอะไร แต่ว่า ฝากเลขธูปกับ เลขอีกตัวหนึ่งหน่อย ใครที่แบบว่าซื้อทันนะคะฝากซื้อ ออมสินน่ะออมสิน1ชอบ6นะคะออมสิน1ชอบ627หวยออมสินนะใครเล่นออมสินออมสินไม่รู้ปิดยัง หวยออมสิน1ไม่รู้ว่าเขาปิดยังนะแต่1ชอบออมสินก็คือ627หวยออมสินนะคะชอบ627รัฐบาลไทยก็เหมือนเดิมค่ะ285เมากันไปนะคะแล้วก็ เลขทูบนะคะเลขทูบคือ283กันตัว981ไว้ให้1สัก10บาท ใครที่แบบว่าซื้อทันนะคะฝากซื้อ981สัก10บาทนะ หน้าสดมากใช่ หน้าสดกล้อง iPhone ด้วยแม่โคตรค่าตัวเองเลยกล้อง iPhone ใครที่ซื้อทันนะคะฝากซื้อ981สัก10บาทนะลูกค้าจ๋าฝากซื้อ981สัก10บาท หนึ่งกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดวันนี้หนูขอให้แบบว่าทุกคนรวยๆนะคะขอให้ทุกคนรวยๆขอแบบว่าเดี๋ยวรอตอนเย็นเดี๋ยวเรามากรีดพร้อมกัน แนวทางออมสินหนึ่งลงให้เรียบร้อยแล้วเนาะแนวทางหวยออมสินลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะออมสินนะคะ1ชอบ6ออมสิน1ทำงวดนี้เป็นงวดแรกนะลูกค้าเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำมาออมสินอะไม่ค่อยได้ว่างทำแต่ว่าพอดี เมื่อคืนว่างก็เลยทำ หวยออมสินใครยังซื้อได้หรือว่าหนึ่งไม่รู้ว่าเขาปิดหรือยังแต่หนึ่งไม่ได้เล่นนะออมสินนะเพราะว่า ไม่ทันได้ซื้ออะไรเลยพอแพ็คของส่งของลูกค้าเสร็จก็ออกมาเพราะหนึ่งจะต้องไปต่างจังหวัดหวยออมสินนะคะ ชอบ หวยออมสินชอบ627หวยออมสินชอบ627นะคะรูด6วิ่ง6ฟัน6มาล้านเปอร์เซ็นต์ หวยออมสินนะคะชอบ6วิ่ง6มา6ล้านเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลไทยชอบ285ฟัน25 2มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะก็ยังมั่นใจตัวเดิมอยู่นะคะไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีแปรผัน ถึงแม้มันจะอั้นไวก็ตาม เดี๋ยวรอตอนเย็นนะคะสำหรับสมาชิกในกลุ่ม VIP นะคะแอดมินลงเลขให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าอะไรแต่ช่วงหุ้นบ่ายหนึ่งขออนุญาตงดก่อนเนาะงดหุ้นบ่ายก่อนเพราะว่าวันนี้เยอะมากทำไม่ทันนะคะวันนี้หวยเยอะมากทำไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นหนึ่งก็จะงดหุ้นบ่ายแล้วก็ ลงไปแล้วคือฮานอยออมสินรัฐบาลนะคะฮานอยออมสินแล้วก็รัฐบาลนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงก็คือ3รัฐแล้วก็ดาวโจนส์เลยนะคะ เลขเดียวกันเลยเลยแล้วโอ้ยสาธุค่ะเฮงรวยๆ หนูก็ไม่พูดเยอะเลยแม่ลอตเตอรี่เน้นมากลอตเตอรี่เยอะมากงวดนี้ หนูบอกเลยว่าลอตเตอรี่หนูว่ารถหนูว่ามีทุกคัน รถหนูมีลอตเตอรี่ทุกคัน จะให้ดูว่าอย่างเยอะอะ ลอตเตอรี่หนูเยอะมาก2552เยอะมาก มีทุกคัน อันนี้คือ ส่วนหนึ่ง <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ อันนี้หนูมาไลฟ์เพราะว่างวดนี้นะคะ งวดนี้ ฟันนะคะฟันขาดอัดหนัก อัดหนักที่25งวดนี้อัดหนักที่25เจาะ2858ฟัน2มาล้านเปอร์เซ็นต์ ฟัน2มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะวิ่งรูด2กันนะคะ กัน981ใครซื้อทันซื้อ981ติดไว้สัก10บาทนะ ใครซื้อทันซื้อ981ติดไว้สัก10บาท 981นะคะ ยังบอกที่มาไม่ได้ว่ามาจากไหน เป็นการ test ก็เรียก test อีกแล้ว งวดนี้ไม่มีเลขสั่งหรอก งวดนี้หนูขอตัวเดียวเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟนะคะ ห้ามโอนเป็นอันขาด ไม่รับค่ะ งวดเนี้ย เลขเราอะ เลขจากหนึ่งอะเป็นส่วนหนึ่งในเลขที่เขาอั้นปิดลับอะ ก็คือมีตัวเจาะ28ใช่ไหม เป็นวันเกิดของ รัชกาลที่10หนึ่งก็เลยคิดว่า มันปิดลับมันอั้นอะ ถ้ามันมาตัวล็อกอีกนี่คือมันมาตัวอั้นมันมาหวยอั้น3งวดติด4งวดติดนะ4 3 4งวดติด เดี๋ยวตอนเย็น เรามาเจอกันนะคะ หนูมาบอกว่าคือลูกค้าทักมาเยอะมากเลยอะทักมาขอหวยคือ หนูบอกแล้วว่าหนูให้ไปแล้วไม่ต้องมาขอเพิ่มเติมหนูไม่มีหรอกเลขล็อกเลขด่วนจากวงในอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่มีจริงๆนะคะหนูไม่รู้หนูไม่มี หนูพูดตรงๆแบบนี้แหละว่าหนูไม่รู้หนูไม่มีเลขล็อกจากวงในหรอกถ้าหนูมีเลขล็อกจากวงในนะ และหนูรู้ว่าแบบว่าเนี่ยวันนี้กองสลากเขาล็อกออกตัวนี้แน่นอนอะหนูบอกเลยว่าหนูขายบ้านซื้อ หนูเอาให้เจ้ามือแบบว่าล่มจมกันไปเลย เพราะฉะนั้นหนูบอกเลยว่า3ตัวหนูก็ชอบตัวเดิมค่ะหนูปล่อยนานแล้วเนาะไม่มีกระแสนะคะว่าหนูไปเอาเลขไปเหมือนเลขคนนั้นเลขคนนี้ไม่เอานะคะหนูชอบ285ฟันขาดที่25ฟัน อัดหนัก25ฟัน2มาล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งรูด2 2มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ กันนะคะใส่ตัวกันให้หนูใครจะแบบว่าใครจะตามตัวไอใครจะตาม หนูก็ได้นะแต่อันเนี้ยหนูให้981กันเอาไว้นะ981 10 บาทพอเอา10 บาทเบาๆ10 บาท5 บาท10 บาทพอ5 บาท10 บาท981 981แล้วก็ เลขทูบนะคะ283แต่ตัวหนูเองไม่ต้องถามค่ะหนูซื้อลอตเตอรี่ แค่ตัวนี้ค่ะ25กับ52ลอตเตอรี่หนูซื้อ25กับ52หนูซื้อแค่นี้เลย นะคะไม่กัก ไม่รับค่าน้ำใจนะคะไม่มีการแบบว่า โอนเงินมาให้หนูแล้วก็ให้หนูไปทำบุญไม่นะคะใครอยากทำบุญทำเองกันเลยค่ะเสริมบุญเสริมบารมีเสริมได้ด้วยตัวเองไม่ต้องฝากคนอื่นเขาทำ นะคะอยากทำทำด้วยตัวเอง หนึ่งออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อวันก่อนเนาะ ก็ดีขึ้น แล้วตอนนี้กำลังเดินทางไปต่างจังหวัด คนที่จะเข้ากลุ่ม V อ่ะลูกค้าต้องรอ1ไลค์ก่อนนะคะน่าจะเป็นช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นน่าจะได้ไลค์นะคะเพราะว่าตอนนี้เดินทางอยู่ไม่ค่อยสะดวก ฮานอยลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หาวแล้วหาวอีก ไปแล้วนะ ขอให้สมาชิก ในกลุ่ม VIP ขอให้ลูกเพจหนูขอให้คนที่มาดูไลฟ์สดขอให้คนที่ติดตามหนูนะคะขอให้วันนี้ทุกคนรวยหวยรัฐบาลรวยฮานอยรวยออมสินรวยกันทุก เขาเรียกว่าทุกรอบทุกหวยไปเลยนะคะเพราะว่าหุ้นรอบบ่ายหนึ่งขออนุญาตงดก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันทีคือฮานอยนะคะแต่ลงให้ทุกแนวทางแล้วลงให้ครบแล้วป๊าป๊าไม่เลี้ยวนี่หรอ ยังหาทางออกไม่ได้ แล้วเดี๋ยว มาลุ้นกันว่าออมสินจะออกอะไรออมสิน1ฟัน6นะคะชอบ627ฟัน6ชอบ627รัฐบาลไทยฟัน2ไปแล้วค่ะ